พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ หย่อมเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้กระจายตัวทุกพื้นที่ นำความสุขกระจายตัวเป็นวงกว้าง ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกที่ที่มี R-Radio วิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยสารพัดช่าง kalasin เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยการอาชีพชุมแพ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรี เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยสารพัดช่างสกลนคร สถานีวิทยุวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคนิคสุรนารี หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคนิค kalasin แปดสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง สถานีวิทยุวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้ง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคนิคเลย หนึ่งร้อยห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยการอาชีพนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยการอาชีพเซกา
R-Radio วิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R-Radio Network สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ถ่ายทอดสัญญาณจากอาคารอำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ค่ะ
หลายๆด้านของคณะสงฆ์นั้น นะ งานไม่ว่าจะเป็นงานการปกครอง งานการศึกษา งานสาธารณูปการ งานสาธารณสงเคราะห์ งานปกครองนี่ก็ จะอยู่ที่การกำหนดชั้นของการ ปกครองคณะสงฆ์ ในระดับภูมิภาคก็มีเจ้าวาด ก็ดูแล ปกครอง คณะสงฆ์ใน อาวาสของตน มีเจ้าคณะตำบล ก็จะดูแล นะ สั่งมอบหมายงานให้เจ้าวาด ในตำบลของตน มีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด นี่ส่วนภูมิภาค ส่วนกลางก็มีเจ้าคณะภาค มีตั้งแต่ภาคหนึ่ง นะถึงภาคสิบแปด เจ้าคณะหน นะหนเหนือ หนใต้ หนตะวันออก หนกลาง แล้วก็มีสถาบันที่ ถ้าเปรียบกับ ทาง ฆราวาส จะเรียกว่าคณะรัฐมนตรีก็ได้ ทางคณะสงฆ์เรียกว่า คณะกรรมการมหาเถรสมาคม โดยมีองค์สมเด็จพระ สังฆราชทรงเป็นประธานกรรมการ นี่คือรูปแบบการปกครองในเรื่องการปกครอง ของทางคณะสงฆ์ ที่อาตมาภาพวันนี้ มาพูดให้ญาติธรรมท่านผู้ฟังได้ทราบเป็นความรู้ เหมือนที่อาตมาภาพพูดว่า เราจะมองพระภิกษุสงฆ์นี่ไป ในด้านหนึ่งก็คือว่า อยู่วัด ฉันแล้วก็นอน ไม่ใช่ ท่านก็มีหน้าที่ของท่าน ในมุมมองหนึ่ง อาจจะไม่ได้หวือหวา หรูหราเหมือนทาง ฆราวาส เพราะว่าสังคมของพระนั้นเป็นสังคมที่สงบ เป็นการจะยึดในหลักของการปฏิบัติเป็นหลัก แต่ถ้าเราไม่ศึกษาแล้วเรานำไปปฏิบัตินั้นก็ไม่ได้ นะเหมือนหลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ไว้ก็คือหนึ่งต้องมีการรู้จักปริยัติก่อน ปริยัติก็คือการศึกษา นะศึกษาก่อน พอเราศึกษาอย่างถ่องแท้แล้ว นะ เราก็นำมาปฏิบัติ นะนำมาปฏิบัติให้ เกิดความชำนิชำนาญ ในตัวของตัวเอง พอปฏิบัติแล้วสิ่งที่เราจะได้รับก็คือ ในสิ่งที่เราเรียนแล้วเรานำมาปฏิบัติเราก็จะเกิด ผล นะ รู้แก่เรา นะ นี่คือหลักนะในการ ปฏิบัติเรานำไปใช้ได้ นะ พวกเราก็เหมือนกันฆราวาสญาติโยมท่านผู้ฟัง ชีวิตในวัยเด็กของเรา เราเกิดมา ในปฐมวัย นะ เราก็ มีหน้าที่ของตัวเองก็คือ อย่างอย่างวิทยาลัยสารพัดช่าง กาฬสินธุ์ก็คือนักศึกษาก็มีหน้าที่ที่ต้องศึกษา นะมีหน้าที่ที่ต้องศึกษา ถามว่าอย่างอื่นมีไหมมี ทุกคนล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ของตนเอง อยู่ที่วิทยาลัยมีหน้าที่ศึกษา กลับไปบ้าน มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เป็นลูก เป็นลูกที่ดี ของพ่อของแม่ เข้ามาวิทยาลัยก็เป็นหน้าที่ของลูกศิษย์ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ ฉะนั้นแล้วถ้าสังคมของเรา ยึดหลักในหน้าที่แล้วไป รู้จักปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ของตนเองโดยไม่ละ ความรับผิดชอบ ประพฤติปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงตรง อย่างตั้งใจ สังคมของเราก็จะเดินไปได้ โดยไม่ต้องมามีข้อแม้อะไรนี่พระอาจารย์จะยกตัวอย่าง ในหลักธรรมถามว่าทำไมพุทธศาสนานั้นอยู่ยืนยาวมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปี พระพุทธเจ้า พระองค์เป็นลูกกษัตริย์ ทรัพย์สมบัติมากมายกายกองโอ้ย ผู้เป็นพุทธบิดานี่ ไม่อยากให้ลูกออกบวชออกผนวช สร้างปราสาทสามหลัง ร้อนหนาวฝนให้ มีนางสนม สวยสดงดงาม แต่พระองค์คิดว่านั่นมันไม่ใช่ทางหลุดพ้น มันไม่ใช่ วิถีที่ โพธิสัตว์ นะที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมาตั้ง ร้อยชาติห้าร้อยชาติ พระองค์ก็ทรง ออกบวช ออกบวชมาแล้วพระองค์ก็ในเมื่อพระองค์ตรัสรู้เองทรงบำเพ็ญเพียรทุกกรกิริยา ตลอดระยะเวลาหกปี ข้าวไม่ฉัน นั่ง เอาลิ้นด้นเพดาน นั่งท่าไหนท่านั้น กัดฟัน สุดท้ายแล้วพระองค์ก็บอกว่าอ้าวมันไม่ใช่ทาง ที่จะนำพาไปสู่การตรัสรู้ ก็คือการ รู้แจ้งเห็นจริงนะ ก็ทรงละความเพียรพยายามเหล่านั้นว่ามันเป็นทางที่สายตรงจนเกินไป พระองค์ก็ทรงมายึดหลักในมัชฌิมาปฏิปทาการดำเนิน ทางสายกลาง ก็โดย กลับมา ฉัน นะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติจนตรัสรู้ในเมื่อตรัสรู้แล้วก็ ทรงนำในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละ นะมา เผยแผ่ นะ หลักธรรม แก่พุทธศาสนิกของพระองค์ แก่พุทธบริษัทของพระองค์ พุทธบริษัท ของพระพุทธเจ้าคือใคร ท่านผู้ฟังหลายคน ยังไม่รู้ก็คือ ก็มี พระภิกษุสงฆ์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุสงฆ์ท่านก็ มี ศีลก็คือข้อห้ามที่ท่านจะต้องยึดหลักปฏิบัติอยู่ตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ภิกษุณีปัจจุบันในไทยของเราอาจจะไม่เป็นที่การยอมรับ นะ ภิกษุณีรูปแรกคือนางประชาบดีโคตมี หรือแม่นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่พุทธมารดา ที่วงคตลง ผู้เป็นพ่อเราพูดภาษากันพื้นๆง่ายๆเข้าใจง่าย ก็เอาน้องพูดถึงน้องเมีย มาเลี้ยงดู เจ้าชายสิทธัตถะ <coughs> ก็อยากออกบวชพระองค์ก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าออกบวชแล้วนี่ต้อง พูดถึงผู้หญิงเนาะ ต้องต้อง ต้องปฏิบัติมากกว่าพระนะ ท่านก็รับแล้วก็ท่านก็รับไปแล้วก็ปฏิบัติได้ ภิกษุณีสถาบัน ที่สอง ต่อมาก็อุบาสกอุบาสิกาก็ญาติโยมญาติธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่แหละ นี่คือพุทธบริษัทสี่ของพระองค์ ทีนี้ถามว่าศีลที่พระพุทธเจ้า ทรง บัญญัติทรงตั้งขึ้นนั้น แก่พระภิกษุก็ดี สามเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดีนั้นมาจากไหน สมัยก่อน ในสมัยพุทธกาล มันก็อยู่ป่า ชีวิตของ สมณะต้องอยู่ป่า อยู่ป่าแล้วก็ การบัญญัติวินัยนั้นก็ต้องมีต้นเหตุ อย่างเช่นว่า พระอรัชชีกลุ่มหนึ่ง ไปสร้างความเสียหายให้กับพุทธศาสนา มีคนมาทูลมาแกล้งพระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติพระวินัยขึ้นมา จวบจนสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อถ้าถามว่าพระวินัยนั้นจะสิ้นสุดไหมตราบใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุอยู่ พระอาจารย์อาตมาภาพก็จะบอกว่า ไม่มีสิ้นสุดหรอกนะท่านผู้ฟังไม่มีที่สิ้นสุด เอาเรายกตัวอย่างอย่างบ้านเมืองของเรารัฐธรรมนูญเปลี่ยนผ่านมากี่ฉบับ สิบเจ็ด สิบแปดฉบับ นะพระพุทธองค์ก็เหมือนกันพระภิกษุสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นั่นคือพระพุทธเจ้านั้นปรินิพพานแล้ว ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่มีพระชนมายุอยู่ ก็คงอาจจะถึงพันก็ได้ คือสิ่งเล็กๆน้อยๆถ้ามันทำผิดแล้วมันดูไม่ดีมันดูไม่พระองค์ก็ทรงจะห้ามปรามไว้ สิ่งนี้มันไม่ใช่นะสิ่งนี้มันใช่นะ นี่คือข้อบัญญัติ แต่ว่าถามว่าหลักธรรมล่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงของท่านได้ไหม ไม่ได้ พุทธวจนะก็คือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือหลักธรรม ธรรมะเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมชาติ เหมือนที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ใครก็แล้วแต่ที่เข้าถึงซึ่งธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ต้องไป ไหนไกลก็คือจะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคำโบราณพญา อีสาน อาจารย์พอ กล่าวว่า บ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่ ท่านเห็นข้อยบักตูจะเฝ้าตื่นไป นะอะไรคือ ไม่เห็นหน้า พวกเราท่านทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้แต่อาตมาภาพก็ยังไม่เคยเห็น รูปหน้าหน้าตาที่แท้จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นแต่พระพุทธรูป แต่ที่บอกว่าพญา นะ ของอีสานเราที่บอกว่า พอเห็นหน้าเห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่อันเห็นก้นโตอย่าเฝ้าตื่นไปก็หมายความว่า เราไม่เห็นหน้าแต่เราเห็นนา นาในที่นี้ก็คือพระภิกษุสงฆ์ก็คือสงฆ์สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเห็นปฏิปทาการประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็คำสอนที่ พระภิกษุสงฆ์นั้นนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ มาสั่งสอนพวกเราก็เกิดความสุขกายสุขกายสบายใจ ต่อมาคืออะไร นะ เห็นตู้เห็นข้วยบักตู้หมายถึงว่า ตู้พระไตรปิฎก ที่อยู่ในวัด เราเห็นแล้วเราจะเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ หลายคนหลายท่าน อย่างอยู่ที่วัดของอาตมาภาพ ไม่กล้านะไม่กล้าที่จะหยิบยื่นเอาไปอ่านหรือ ท่าน บอกง่ายๆภาษาอีสานเราคือย่านคลั่ม ย่านบาป แต่มันไม่ใช่นะท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ฟังมีวัดอยู่ บ้านใกล้วัดหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้นี่มัน ได้ได้กันทุกรุ่นทุกวัยบางคนอาจจะถือว่าผู้หญิงไม่สมควรที่จะไปหยิบมาอ่านหรือเข้าไปใกล้ เป็นต้น ได้ เราสามารถที่จะเข้าไปหยิบยืมท่าน แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปเห็นแล้วไปเอามาเลยโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นนั่นบาป แต่เราเห็นแล้วเราสามารถที่จะไปขออนุญาตท่าน คุณเจ้า ผมดิฉันขอยืม หยิบยืม หนังสือพระไตรปิฎก เอาไปอ่านสักกำหนดวันมาให้ท่าน ไม่ใช่เอาไปเป็นเดือนเป็น ปีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ได้
Now, you are listening to our radio network station, F M one oh seven megahertz. This radio station is aimed for educational development and careers. I am broadcasting from Kalasin Polytechnic College.
สวัย สัญญาณแห่งสัญญาถึงใจ